เมื่อคุณผ่านมาได้ดูได้ฟังวิดีโอนี้ แล้วกำลังคิดกับตัวเองว่า ที่คุณผ่านอะไรต่างๆ นานามาได้ และยังสามารถมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้เนี่ย มันเป็นเหมือนดั่งปาฏิหาริย์เลยนะ คุณผ่านเวลาแย่ๆ ล้มลงไปแล้วตั้งหลายครั้ง แพนิค ตื่นกลัว ซึมเศร้ามามากมาย แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ คุณผ่านอะไรมามากมายหลายเรื่องแล้วเหลือเกิน ภูมิใจกับตัวเองบ้าง ยิ้มให้กับตัวเองบ้างสักหน่อยก็ดีนะครับ Storytel ด้วย Storytel คุณสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดได้ทุกที่ แถมยังมีคลังหนังสือขนาดใหญ่ ที่ทุกท่านสามารถเลือกฟังได้อย่างจุใจ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทาง Storytel มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ Spark MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง 2 เดือนแรกภายในราคา 149 บาทเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจรบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ กว่าจะมาถึงวิดีโอตัวนี้ได้เนี่ย คุณเองก็อาจจะผ่านมาหลากหลายวิดีโอเลยก็ได้นะครับ แล้วด้วยในทุกวินาทีที่ผ่านไป มีเรื่องราวคลิปวิดีโอมากมายถูกอัปโหลดขึ้นบน YouTube แต่คุณก็กดเข้ามาในคลิปนี้ทำให้เราได้เจอกัน แม้มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ผมคิดว่ามันก็ต้องมีเหตุผลของมัน เป็นชะตาที่ฟ้าลิขิต ถ้ายังไม่มีใครเคยบอกกับคุณ ผมขอถือวิสาสะเป็นคนบอกกันแล้วกันนะ ที่คุณผ่านมาได้ไกลขนาดนี้เนี่ย คุณเก่งมากแล้วนะ ถ้าเกิดคุณยังไม่รู้นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วมนุษย์เรามีชีวิตได้อยู่ประมาณถึง 80 ปี ซึ่งนี่แค่เฉลี่ยนะ มันอาจจะสั้น หรืออาจจะยาวได้มากกว่านั้นก็ได้ครับ แล้วคนที่ติดตาม Spark MiND อยู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีอายุราวๆประมาณ 18-30 ปีด้วยกัน ซึ่งพอตีเป็นเปอร์เซ็นต์ คุณก็ผ่านมาเกือบๆ 30% ของชีวิตแล้วนะครับ คุณได้พบปะเจอผู้คนร่วมโลกมาแล้วมามากมาย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นแล้ว มันยังไม่ถึง 1% ของคนที่อยู่บนโลกสีฟ้านี้เลย แปลเป็นอีกนัยหนึ่งได้ว่า บนดาวดวงนี้ยังมีอีกหลายสิ่งมากมายที่รอให้คุณพบเจออยู่นะครับ และในความไม่รู้อันนั้นเนี่ย จะยังมีสิ่งสวยงามอยู่ อย่าเพิ่งยอมแพ้ไปก่อนนะ คนที่ดีๆ สถานที่ที่ดี ยังอยู่ข้างนอกนั่น แล้วเมื่อยิ่งคุณโตมากขึ้น เจอชีวิตมามากขึ้น คุณก็จะยิ่งเห็นเอง ผมขอให้คุณยินดีกับสิ่งที่ทำได้ สังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวของคุณให้ดี แล้วอยู่ต่อไปให้ได้ ชีวิตมันน่ารำคาญ มันแปลก น่าสับสน เพราะมันไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในจุดนี้ เหตุผลในการมีชีวิตของเรามันอยู่ตรงไหน ไม่มีใครมามอบความหมายให้กับเราเลย เราต้องหามันเองครับ เมื่อหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ คุณสนใจอยากที่จะทำอะไร เหตุผลในการตื่นขึ้นมาในแต่ละวันของคุณคืออะไรกันครับ สร้างงานศิลป์หรือเปล่า ออกกำลังกายดูแลตัวเองหรือเปล่า หรือแค่อยากทำให้คนอื่นๆยิ้มได้เท่านั้นก็พอแล้ว มันจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม ได้หมดเลย สุดท้ายเหตุผลเล็กๆเหล่านี้เนี่ยแหละครับ ที่จะทำให้เราก้าวต่อไปได้ แต่คุณยังมีเวลานะ มีเวลาให้ผิดพลาด มีเวลาให้สุขสม อนาคตที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เหตุการณ์ดีๆที่คุณเองก็คาดไม่ถึงว่าจะเกิด ยังมีรอคุณอยู่อีกเยอะแยะ อนาคตที่คุณเองสามารถออกแบบได้ แล้วในวันหนึ่ง คุณเองก็อาจจะกลายเป็นพ่อคนแม่คนที่เลี้ยงลูกที่ไม่ต่างอะไรกับตัวคุณอีกคนหนึ่ง ตัวคุณในเวอร์ชั่นตัวจิ๋ว ฟังดูน่าเหลือเชื่อไหม คุณยังต้องเจอผู้คนอีกมาก มีเรื่องราวดีๆที่รอคุณอยู่อีกเยอะ ฉะนั้นอยู่ต่อไปนะ วันหนึ่งคุณอาจจะถูกห้อมล้อมไปด้วยลูกหลานเพื่อนฝูง คนรักมากมายก็ได้ จนสิ่งที่คุณต้องการในตอนนั้นมากที่สุดก็คือเวลาที่จะได้อยู่กับพวกเขาอีกสักวันก็ยังดี ไม่ว่าหลายๆสิ่งมันจะยากแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะร้องไห้ไปแล้วกี่หมื่นกี่พันรอบ ชีวิตของพวกเรามันก็มีอยู่เท่านี้ อย่าเพิ่งทิ้งมันไปซะก่อนนะครับ มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ที่คุณพูดได้เต็มปากว่าคุณเป็นเจ้าของของมันจริงๆ ไม่ว่าคุณเองในตอนนี้ก็ยังไม่ชอบมันก็เหอะ แต่อยู่ต่อไปอีกหน่อยนะ ตื่นขึ้นมาต่อ เดินหน้าต่อ มีความสุขเฮฮาต่อ ยิ้มต่อ ร้องไห้ต่อ ใช้ชีวิตต่อ เพราะเราก็มีอยู่เท่านี้จริงๆ หลายๆอย่างจะต้องดีขึ้น เสียงของผมจะคอยอยู่ข้างคุณ รวมถึงคนอีกหลายๆคนที่กำลังฟังกำลังพิมพ์อยู่ตรงคอมเมนต์ด้วยนะ สวัสดีนะครับ สำหรับวันวาเลนไทน์ปีนี้ ก็อย่าลืมรักตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะ มามีชีวิตมาใช้ชีวิตกันต่อนะครับ Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หากใครสนใจที่จะสนับสนุนช่องของเราสามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับ ส่วนคนที่สมัครสมาชิกมาแล้วสิ่งที่คุณจะได้ก็คือได้รับชมวิดีโอก่อนใคร โดยที่ไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นระหว่างคลิปให้เสียอรรถรสนะครับ
Caliber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่าย และเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจ สามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ
และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เริ่มได้ที่ ตัวคุณครับ